สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ ตอนนี้นะครับก็มาพบอีก EP หนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับโน้ตดนตรีสากลนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงชื่อตัวโน้ตนะครับ ชื่อตัวโน้ตและค่าตัวโน้ตต่างๆนะครับ วันนี้เราจะมาแบบสั้นๆนะครับผมเพราะว่าครูอยากให้พวกเราเนี่ยค่อยๆดูไปทีละคลิปนะครับ เราจะได้ทำความเข้าใจกันด้วยนะครับว่าโน้ตแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเป็นของสากลนะครับ มันจะมีความซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าโน้ตดนตรีสากลนั้นมีอะไรกันบ้างนะครับผมคราวนี้ครับมาดูครับโน้ตตัวที่1ครับโน้ตตัวกลม โน้ตตัวกลมนะครับผมลักษณะของมันนะครับก็จะเป็นลักษณะกลมๆนะครับ เป็นลักษณะกลมๆนะครับชื่อภาษาอังกฤษนะครับก็คือ whole note นะครับ whole note นะครับโน้ตตัวกลมนะครับโน้ตตัวกลมนั้นก็จะมีค่ามากที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูช่วงท้ายๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เราต้องจำชื่อได้ก่อนนะครับ เราต้องเน้นการจำชื่อนะครับ EP นี้นะครับโน้ตตัวกลมนะครับ ลักษณะเป็นกลมๆนั่นเอง ตัวที่2นะครับโน้ตตัวขาวนะครับโน้ตตัวขาวครับ ชื่อภาษาอังกฤษนะครับก็คือ half note นะครับ half note นะครับโน้ตตัวขาวนะครับ เราสังเกตที่ตรงหัวมันนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นกลมๆนะครับ แล้วก็เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็มีขีดหางขึ้นไปข้างบนด้วยนะครับ เป็นก้านขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่คือโน้ตตัวขาว half note นั่นเองนะครับผม ต่อไปครับ โน้ตตัวดำนะครับ โน้ตตัวดำนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษนั่นก็คือ quarter note นะครับผม quarter note นะครับ โน้ตตัวดำนะครับ เห็นไหมครับว่าเริ่มมีการระบายสีที่เป็นสีดำแล้วใช่ไหมนะครับ แตกต่างจากโน้ตตัวขาวที่เป็นลักษณะสีนะครับมองได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ นี่คือโน้ตตัวดำครับ หรือ quarter note นั่นเองนะครับ ตัวต่อไปครับ โน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น โน้ตตัวเขบ็ต1ชั้นนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษนั่นก็คือ eighth note นะครับ eighth note ตัวเขบ็ต1ชั้นจะมีความคล้ายกับโน้ตตัวดำนะครับ แต่สังเกตไหมครับว่ามันจะมีหางนะครับ หางตวัดลงมาฟับลงมานะครับ หางนะครับ หางของตัวเขบ็ต1ชั้นนั่นเองนะครับ หรือ eighth note นะครับผม ตัวต่อไป โน้ตตัวเขบ็ต2ชั้น โน้ตตัวเขบ็ต2ชั้นครับ ชื่อภาษาอังกฤษนั่นก็คือ 16 note นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าพอเป็นโน้ตตัวเขบ็ต2ชั้น เห็นอะไรไหม เห็นหางนะครับหางมี2หางนะครับโน้ตตัวเขบ็ต2ชั้นถ้าเป็นโน้ตตัวเขบ็ต3ชั้นล่ะมันจะเป็นยังไงมันก็จะมี3หางนั่นเองนะครับอันนี้คือวิธีการดูอย่างง่ายๆนะครับโน้ตตัวเขบ็ต2ชั้นหรือ 16 โน้ตนั่นเองนะครับผม คราวนี้ครับ เรามาดูกันดีกว่าครับมีอย่างหนึ่งครับข้อสังเกตครับถ้าเป็นการเขียนโน้ตติดกัน ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น2ตัวติดกัน นะครับเราจะเขียนเป็นแบบไหนวิธีการเขียนครับนั่นก็คือเป็นแบบนี้นะครับหางมันจะรวบเข้าหากัน นะครับข้อสังเกตนะครับง่ายๆเลยนะครับ ต่อไปครับโน้ตตัวหยุด หลังจากที่มีโน้ตที่มัน ส่งเสียงหรือว่ากำกับให้เสียงดังขึ้นมาแล้วจะต้องมีโน้ตที่ เปล่งเสียงเหมือนกันแต่เป็นเสียงที่เงียบนะครับเป็นโน้ตตัวหยุดนั่นเองนะครับ ตัวแรกครับมาดูดีกว่าครับโน้ตตัวหยุดตัวกลมนะครับหรือ whole rest rest ที่แปลว่าพักผ่อนนะครับผมเรามาดูกันดีกว่าครับโน้ตตัวแรกครับโน้ตตัวกลม ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมสี่เหลี่ยมแล้วก็ หัวเนี่ยหักลงมานิดนึง นะครับ มาดูครับโน้ตตัวต่อไปครับโน้ตตัวหยุดตัวขาว โน้ตตัวหยุดตัวขาวครับ half rest นะครับสังเกตไหมครับว่า ชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยนะครับยกเว้น ตรงท้ายนั่นเองตรงท้ายนะครับ ถ้าเป็นโน้ตปกติที่เปล่งเสียงจะเป็นภาษาอังกฤษว่าโน้ตแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโน้ตที่เป็นตัวหยุดนะครับเขาจะเขียนว่า rest นะครับยกตัวอย่างเช่นเห็นไหมครับโน้ตตัวขาวนะครับที่เราเห็น half rest นะครับ โน้ตตัวหยุดตัวขาว เหมือนกับโน้ตตัวหยุดตัวกลมเลยเพียงแค่กลับหัวขึ้นมานั่นเองเพียงแค่กลับหัวขึ้นมานั่นเองนะครับง่ายๆง่ายมากเลยนะครับลองไปดูนะครับเนาะ คราวนี้ครับมาดูโน้ตตัวต่อไปดีกว่า โน้ตตัวหยุดตัวดำนะครับหรือ quarter rest นั่นเองนะครับ quarter rest เป็นลักษณะนี้ครับคล้ายๆสายฟ้าไหมฟึบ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  ลงมาฟึบฟึบฟึบ ลงมาอย่างนี้นะครับนี่คือโน้ตตัวหยุดตัวดำนะครับหรือ quarter rest นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองจำให้ได้นะครับ ตัวต่อไป โน้ตตัวหยุดตัวเขบ็ต1ชั้นโน้ตตัวหยุดตัวเขบ็ต1ชั้นนะครับ หรือ eighth rest นั่นเองนะครับมาดูครับเป็นยังไง เป็นแบบม้วนมาปุ๊บแล้วก็หักลงมานะครับโน้ตตัวเขบ็ต โน้ตตัวหยุดตัวเขบ็ต1ชั้นนะครับหรือ eighth rest นั่นเองนะครับ เขียนไม่ยากเนาะน่าจะได้นะครับตัวต่อไป ตัวหยุดตัวเขบ็ต2ชั้น ตัวหยุดตัวเขบ็ต2ชั้น หรือ 16 rest นั่นเองนะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับ หน้าตาเป็นยังไง คล้ายไหมครับ คล้ายโน้ตตัวหยุดตัวเขบ็ต1ชั้น แต่มันจะเพิ่มมาอะไรครับ เห็นไหมครับ ม้วนๆมาปุ๊บ มันเพิ่มม้วนๆมาอีก เป็น2ชั้นนะครับ ถ้าเป็น3ชั้นเราทำยังไง มันก็จะม้วนไปอีกปุ๊บ มันจะเป็น3ชั้นนั่นเองนะครับ ง่ายๆ